คุณเคยรู้สึกว่า เดินเข้าบ้านแล้วใจไม่เคยหยุดเดินต่อไหม ใจกระจัดกระจายจากเรื่องเมื่อตะกี้ เรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไป จับจ้องแต่ภาพความทรงจำที่เจ็บปวด หรือจิตวิตกกังวลกับอนาคต จนแม้แต่การอยู่ในที่ปลอดภัย ก็ไม่ทำให้รู้สึกปลอดภัยจริงๆ อานาปานสติเป็นการฝึกพื้นฐานที่พาใจกลับสู่บ้าน ที่ที่ใจไม่ถูกลากไปไกล แต่ได้พัก ได้เห็น ได้เข้าใจตัวเองอย่างอ่อนโยน อานาปานสติ แปลตรงตัวคือ การตั้งสติรู้ลมหายใจ การหันใจมาสู่ลมหายใจ ไม่ใช่การพยายามควบคุมลมหายใจ แต่การเป็นเพื่อนกับลมหายใจ คอยสังเกตว่าลมหายใจเข้าเป็นอย่างไร ลมหายใจออกเป็นอย่างไร เมื่อลมหายใจเป็นที่จุดรวม ใจก็ไม่หลงไปในเรื่องเก่า เรื่องใหม่ จึงเหมือนกลับมาที่บ้านของใจ ทำไมการรู้ลมหายใจจึงมีพลัง การรู้ลมหายใจเป็นการเชื่อมโยงกับปัจจุบันทันที เพราะลมหายใจเกิดขึ้นในขณะนี้เสมอ ไม่ใช่ในอดีตและไม่ใช่ในอนาคต การรู้ลมหายใจจึงการให้อภัยต่ออดีตที่ทำให้ใจหนัก และเป็นการยืนยันว่าอนาคตยังไม่ได้เกิดขึ้น เรามีเพียงปัจจุบันที่สามารถดูแลได้ ลองฟังเรื่องเล่าเล็กๆ เรื่องแรกมีชายคนหนึ่งที่รู้สึกว่าชีวิตถูกลากไปตามหน้าที่จนลืมตัว เขาทำงานจนหัวใจเหนื่อย แม้ลมหายใจยังทำงานปกติ แต่เขาไม่เคยรู้ว่าหายใจอย่างไร วันหนึ่ง เขาตัดสินใจนั่งนิ่งสักห้านาที เริ่มด้วยการจับรู้เพียงลมหายใจเข้าออก เขาพบว่าใจค่อยๆเบาลง รู้สึกเหมือนได้กลับเข้าบ้าน แม้ว่าปัญหายังคงอยู่ แต่การเห็นปัญหาอย่างสงบ ช่วยให้เขาตัดสินใจได้ชัดขึ้น เรื่องที่สองเป็นหญิงสาวที่เจ็บปวดจากความรัก เธอพกความคิดนั้นไปทุกที่ จนไม่ยอมให้ความรักใหม่เข้ามา วันหนึ่ง มีคนแนะนำให้เธอฝึกอานาปานสติ เธอเริ่มฝึกทุกเช้า แค่ห้านาที เธอรู้สึกว่าหัวใจที่เคยเต็มไปด้วยภาพอดีต เริ่มคลี่ออก การเห็นลมหายใจทำให้ภาพอดีตค่อยๆเลือนลง ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะเธอเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับภาพเหล่านั้นอีกต่อไป หลักสำคัญมีเพียงไม่กี่อย่างที่ควรจำไว้เมื่อฝึกอานาปานสติ ยืนนั่งหรือนอนในท่าที่สบาย ยืดตัวให้พอเหมาะ แต่ไม่แข็งเกร็ง ตัวผ่อนคลายแต่ไม่หลับ พึ่งลมหายใจเป็นสมอ พอใจให้สังเกตที่ปลายจมูก หรือที่ท้องส่วนล่างว่าเคลื่อนไหวอย่างไร ไม่ต้องแก้ไขลมหายใจ ถ้าหายใจตื้นหรือลึกก็รับรู้ตามความเป็นจริงโดยไม่ตัดสิน เมื่อตัวคิดพาใจออกไป ให้อ่อนโยนชวนใจกลับมาที่ลมหายใจ ไม่ตำหนิตัวเอง ไม่ต้องเร่งรีบ เริ่มจากเวลาสั้นๆ ห้า นาที แล้วค่อยขยับเป็น สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีตามความพร้อม เมื่อลมหายใจเป็นบ้านของใจ ความรู้สึกต่างๆ จะได้รับการเปิดทางให้มาแล้วผ่านไปโดยไม่ยึดติด ทุกความกังวล ความเจ็บปวด ความโกรธ ความกลัว ล้วนเข้ามาเยี่ยมแล้วจากไป เหมือนฝนที่ตกบนหลังคาบ้าน เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามฝน เราเพียงอยู่กับหลังคาที่มั่นคง มาลองฝึกกันแบบสั้นๆ เป็นการชักนำให้ผู้ฟังได้สัมผัสอานาปานสติจริงในวิดีโอนี้ หาที่นั่งพอสบาย หลังตรงเล็กน้อย มือวางบนตัก ปิดตาหรือมองลงต่ำเล็กน้อย ให้รู้สึกถึงน้ำหนักตัวบนเก้าอี้ หายใจเข้าช้าๆ สัมผัสลมหายใจที่จมูก หรือรู้สึกการยกตัวของท้องเมื่อลมหายใจเข้า และสัมผัสการคลายตัวเมื่อลมหายใจออก ถ้าคิดไหลไป ให้อ่อนโยนพาตัวกลับมาที่ลมหายใจ อย่าเพ่งจนตึง แต่จงสงบและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ปล่อยให้ลมหายใจนำทางกลับบ้าน สามรอบของการหายใจเข้าออก ให้สังเกตความต่างของความรู้สึกก่อนและหลังการฝึก เมื่อฝึกเป็นประจำ จะเริ่มเห็นสิ่งแปลกๆเล็กๆที่สำคัญ ใจไม่ถูกลากไปไกลเมื่อมีความเครียดเกิดขึ้น แต่หยุดสั้นๆ และกลับมาดูลมหายใจ ใบหน้าที่เคยเกรงจะคลายลง เมื่อลมหายใจเป็นบ้านของใจ การตัดสินใจในชีวิตก็ดูชัดขึ้นและนิ่งขึ้น การตอบสนองต่อความขัดแย้งมีเมตตามากขึ้น เพราะหัวใจได้ไม่ถูกกระทบจนสั่นคลอนเสมอไป ลักษณะข้อแรงและคำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น อย่าคาดหวังผลทันที ความสงบคือกระบวนการ ไม่ใช่การไปถึงจุดสูงสุดในวันเดียว ถ้ารู้สึกว่ามีอารมณ์แรงหรือภาพทรงจำปะทูขึ้น ให้ลดเวลาลงและหันไปหาผู้แนะนำทางจิตวิญญาณ หรือครูที่เชื่อถือได้ การฝึกไม่ได้หมายความว่าคุณต้องละเลยหน้าที่ การฝึกคือการสร้างพื้นที่ในใจ เพื่อทำหน้าที่ได้เต็มที่ขึ้น ผสมประสานอานาปานสติกับการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ขณะเดิน ล้างมือ กินข้าว ให้ลมหายใจเป็นเพื่อน จะทำให้สติฝังเข้ากับชีวิตจริง เรื่องเล่าสอนใจสั้นๆ จะช่วยให้ภาพชัดขึ้น มีชายชราท่านหนึ่งบอกว่า เมื่อตอนหนุ่ม เขาแบกถ่านเต็มหลัง ใส่ใจแต่การทำงานหนัก จนเวลาผ่านไป ถ่านในกระสอบก็ร่วงกระจัดกระจายไปทั่ว เขาต้องกลับมานั่งมองและเก็บเศษถ่านที่กระจัดกระจายไปทั่ว เขาพบว่าการเก็บเข้าของเหล่านั้นเหมือนการเก็บความคิดที่ไม่จำเป็น บัดนี้เมื่อเขาเรียนรู้การรู้ลมหายใจ เขาไม่ต้องแบกฐานมากมายเหล่านั้นอีก ใจกลับมาบ้านได้เร็วกว่าที่คิด สรุปใจความสำคัญ อานาปานสติไม่ใช่เทคนิคที่ซับซ้อน แต่เป็นการพาใจกลับมาที่บ้านของมัน การหันมาสู่ลมหายใจ คือการหยุดการวิ่งตามอดีตและอนาคต ให้ปัจจุบันได้รักษาและชำระใจ เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกเหนื่อย เหมือนล่องลอย ให้หยุดและกลับมาสู่ลมหายใจ แม้เพียงไม่กี่ลมหายใจ ก็เพียงพอจะทำให้รู้สึกว่ามีที่พัก มีบ้านสำหรับใจ ก่อนจะจบ ลองเลือกเวลาในวันนี้สักห้านาที นั่งนิ่ง หายใจ สังเกต แล้วเมื่อลุกขึ้นทำกิจกรรมต่อ ให้เตือนตัวเองว่า ใจมีบ้านอยู่แล้ว และบ้านหลังนั้นไม่เคยทิ้งเราไป ขอฝากไว้ว่า การกลับมาบ้านของใจ เป็นการตัดสินใจในทุกชั่วขณะ ให้ลมหายใจเป็นประตูเปิดสู่ความสงบ และให้ความเมตตาต่อใจเป็นเส้นทางนำกลับบ้าน